สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาดูมะเขือเทศอะไรเนี่ย กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างมากเลยนะคะนี่ ดูสิคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะคะ โอ้ยกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างจิ๊ดก็ไม่มีทางจะเดินแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือ หน้าเถียงนานะ หน้าบ้านเลย อะไรจะงามเวอร์วังขนาดนั้นคะเนี่ย จินไม่เคยปลูกอะไรแล้วแบบว่างามขนาดนี้น่ะ แล้วมันไม่ได้บ้าใบอย่างเดียวไงคะ เก็บต้องไม่รู้กี่รอบกี่รอบได้ไม่รู้ตั้งกี่คุถังคุถังในแต่ละรอบที่เก็บนะ เต็มคู่ถัง10 ลิตรหนุนก็มี เต็มคู่ถัง5 ลิตรก็มี เต็มคู่ถัง10 ลิตรก็มี ตัวเองก็มันกินไม่ทันเนาะ ขายก็ไม่เป็น ก็เอาไปให้ ญาติญาติมั่งนะคะ โอ้ย อะไรมันจะงามเวอร์วังขนาดนั้นคะน่ะ อันนี้จิ๊ดยืนถ่ายอยู่บนแคร่นะคะ อันนี้นะ แคร่นะคะ คนอีสานบ้านเรานะ ก็จะมีแคร่แบบนี้ใช่ไหม คือจิ๊ดถ่ายอยู่ข้างล่างไม่ได้เลย มันจะมองไม่เห็นภาพมุม สูงไงคะว่ามันกว้างขนาดไหน ก็เลยมายืนถ่ายบนแคร่เลย จิ๊ดไม่มีทางจะเดินขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงเถียงนาเนาะ งามเวอร์วังอลังการงามอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> วันนี้วันที่ถ่ายทำอยู่นี้คือวันพฤหัสที่ 11 มีนาคมนะคะ เป็นเวลา 6 โมงเย็นพอดีนะ เลิกงานกลับมาแล้วจิ๊ดก็มา ที่นาตามปกติในทุกๆวันนะคะ อันนั้นก็เป็นไร่อ้อยเขานะคะทุกคน น่าจะได้กินมะเขือเทศไปอีกนานหลายเดือนอยู่ค่ะ ก็ได้กินเขามาตั้งแต่เดือนไหนอะพฤศจิกาแล้วมั้ง ตุลาพฤศจิกาเริ่มเก็บอะตุลา น่าจะได้กินอีกนานค่ะ จนแล้งนู่นแหละ จนแล้งมะเขือเทศก็จะยังได้กินอยู่ จริงๆไม่เคยเห็นมะเขือเทศอะไรมันจะงามขนาดนี้ คือมันมี3พุ่ม ทุกคนเคยบอกไปแล้วแหละ ถ้าใครจำได้มันจะมี3พุ่มอยู่ตรงเนี้ย 1 2 3 แล้วมันชนกันนะคะ ดูสิคะ 3พุ่มอะ งามเกิน งามเวอร์ งามวังอลังการอะไรจะขนาดนี้เนี่ย บางทีมันก็ถูกกับดินใหม่เนาะ แต่ว่าดินที่นี่เป็นดินที่โคกนะคะ ที่ดอนนะ ที่ เป็นดินเหนียวแข็งๆแน่นๆนะ มีแต่ ก้อนหินที่เป็นเหมือนดินอุ้มน้ำอ่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเก็บมะเขือเทศได้เยอะอีกแล้ววันนี้ ว้าว เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม มะเขือเทศของจี๊ดนั้นสวยไหมคะ จี๊ดเคยบอกไปแล้วนะคะในคลิปที่ชื่อว่า ทำยังไงให้มะเขือเทศเป็นพุ่มใหญ่ใบสวยแล้วก็ลูกดกค่ะ คลิปนั้นจี๊ดก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าจี๊ดนะคะ เติมดินลงไปในส่วนที่บริเวณที่เขาแตกแขนงออกไปนะคะ จี๊ดก็เติมดินเอาดินมาถมแล้วก็เอา ขี้วัวปุ๋ยคอกนะคะมาใส่มากลบนะ แล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวอยู่บ่อยๆค่ะ แต่ไม่ได้ทุกวันนะ เพราะว่ามันใกล้เถียงนาใช่ไหม เวลาเรานึ่งข้าวหุงข้าวอ่ะ จี๊ดก็จะเอาน้ำซาวข้าวอะค่ะสาดลงไป แล้วก็อาจจะมีน้ำหมักเศษอาหารบ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างเป็นบางครั้ง แต่ยังไม่ได้ใส่บ่อยเลยค่ะ แค่นี้เขาก็งามแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งด้วยเนื่องด้วยจากสภาพอากาศปีนี้หนาวค่ะ ปีนี้ฝนดีก็จะหนาวดีนะคะ ปีไหนโบราณเขาบอกว่าปีไหนฝนดี ปีนั้นก็จะหนาวนะคะ มะเขือเทศเขาชอบความหนาวนะ เขาชอบอากาศหนาวค่ะ จึงทำให้มะเขือเทศปีนี้ของจิตเนี่ย สวยงามมากเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ามะเขือเทศพันธุ์ก้นแหลมพันธุ์นี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาชื่อพันธุ์อะไรเนาะ จะบอกว่าหายากมากเลยนะ จิ๊ดก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเคยเห็นแต่ในทีวีอะเนาะ แต่อันนี้มันหลงมายังไงไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะ จิ๊ดก็จะเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกต่อนะคะ ก็คือไม่เก็บหรอก จิ๊ดก็จะโรยๆเลยค่ะ โรยปลูกต่อเอาไว้เลย ถึงแม้ว่าหน้าแล้งนี่ก็จะมะเขือเทศจะปลูกยากหน่อย ก็จะลองดูนะคะ ลองบำรุงดีๆเอานะคะ ลองดูนะทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มาให้ชมความงามของมะเขือเทศนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ เอ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ